พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนา เพื่อสร้างสรรค์สังคม สนับสนุนโดย น้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด
พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมะให้สาธุชนทั้งหลายได้น้อมนำไปปฏิบัติตาม โดยมีเนื้อหาดังนี้ เรื่อง กำหนดคิดหนอ ความคิดที่ดีนั้นมีหลักสามประการ หนึ่ง คิดได้เร็ว สอง คิดนั้นเป็นการถูกต้อง สาม คิดนั้นมาใช้ได้ ในปัจจุบันเรียกว่า คิดดีสามประการ ได้จากการกำหนดพระกรรมฐานว่าคิดหนอ คิดหนอ จะออกมาสามอย่าง คิดได้เร็วมาก มีสติดีจะออกมาได้เร็ว เมื่อออกมาแล้ว ความคิดนั้นจะถูกต้องทุกประการ แก้ปัญหาชีวิตได้ แก้กฎแห่งกรรมของตนเองได้ คือ ความคิดนั้นถูกต้องแล้ว ความคิดนั้นมาใช้เป็นประโยชน์ได้แล้ว ไม่เสียหายประการใด จึงเรียกว่า คิดดีจากพระกรรมฐาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐานนั้น ก็เป็นตามจิตที่เราคิดอ่านอารมณ์ รับรู้อารมณ์ไว้ได้ กำหนดจิตมันออกไปไหน กำหนดที่ลิ้นปี่ จิตมันจะไปที่ไหน ให้จิตมันอยู่ที่เป็นไปไม่ได้ จะอยู่ที่ไม่ได้เลย แต่มันคิดอะไร เราเอาสติตามไปดู ไปกำหนดนั่นเอง ไม่ใช่มานั่งแล้วจิตมันจะอยู่ที่เดียว เป็นไปได้ยาก ต้องใช้เวลามาก ค่อยเป็นค่อยไป ถ้าโยมกำหนดบ่อยๆ มันจะเคยชิน มาฝึกแค่อดทน ต้องการให้จิตใจประเสริฐ ต้องการให้จิตใจสบาย มีปกติดีในตัวของเรา เรียกว่ามนุษยชาติ เราก็เป็นมนุษยชน รักษาสมบัติของมนุษย์ได้อย่างดี สวรรค์ก็ไกลออกไป นิพพานก็ไกลออกไป ไม่สามารถเข้าใกล้สวรรค์ได้ เพราะว่าสมบัติมนุษย์ไม่มีกับเราเลย การเป็นผู้มีสมบัติมนุษย์ก็หมดไป ชีวิตแจ่มใสก็หายไป ไม่มีโอกาสอีกต่อไป ถ้าเราคิดถูกต้องทำนองคลองธรรม สามีกับภรรยาจะอยู่ด้วยกันร่มเย็นเป็นสุข จะไม่มีความทุกข์ จะไม่ระหองระแหง ไม่มีทะเลาะวิวาทกันแน่นอน ออกมาเด่นชัด ถ้าไม่ตรงเป้า ท่านก็จะทะเลาะกันตลอดไป ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ความเป็นอยู่ชีวิตก็ไม่ตรงกัน ไหนเลยท่านจะมีความสุขในครอบครัว พอมีลูกก็เอาดีไม่ได้ เถียงพ่อเถียงแม่คำไม่ตกฟาก แม้ไม่รู้นโยบายอะไร ไม่มีจิตวิทยาอะไรที่จะทำให้ลูกเป็นคนดีได้ เรามีปัญญาสร้างความดีให้กับลูก ความถูกต้องให้กับหลาน จิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ข้อที่สาม จิตดี ลูกดีหมด ถ้าจิตเราไม่ดี ลูกจะดีไม่ได้ อาตมาไม่โทษเด็กรุ่นใหม่ สมัยนี้พ่อแม่ไม่ดีแท้ๆ พ่อก็ไม่เอาเหนือ แม่ก็ไม่เอาใต้ เลยลูกเอาดีไม่ได้ แน่นอนที่สุด เด็กเขาอยากจะสวย อยากดี อยากมีปัญญาด้วยกันทุกคน แต่ไม่มีใครบอกแนะแนวทาง เราเป็นแม่ต้องแนะนำลูกด้วย ต้องกันลูกไว้ให้ลูกดีมีปัญญาไว้ ให้ได้เป็นแม่ที่ดีต่อไป เป็นแม่แบบ แม่แผน
สัพพทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทาน ย่อมชนะการให้ทั้งปวง